ผู้ชมคะและเป็นไปตามการคาดการณ์นะคะว่าศบคก็ได้ลงมติอนุมัติว่าจะต้องต่ออายุการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือน แต่ก็ได้ตัดบางมาตราออกไปเพื่อที่จะไม่ให้เข้าใจว่าใช้พรกฉุกเฉินเพื่อต้องการที่จะสกัดกั้นการชุมนุมทางการเมือง แต่ในช่วงเวลานี้โจทย์ใหญ่ของศบคน่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคน สี่ กลุ่มที่จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยนะคะและต้องเข้าสู่ State Quarantine สิบสี่ วัน ในจำนวนนั้นเป็นแรงงานต่างชาติหลายแสนคนทีเดียว ซึ่งผู้ประกอบการก็จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการกักบริเวณด้วยค่ะ
ศบคแถลงที่ประชุมมีมติต่ออายุพรกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับมารายงานตัวหายเร่งทีเดียวนะครับ ผมขออนุญาตได้นำแล้วนะครับวันนี้สามพันหนึ่งร้อยห้ารายยังคงเดิม
จากเหตุผลที่ระบุว่าเป็นความจำเป็นเพราะโควิดสิบเก้า ยังแพร่ระบาดรุนแรงทั่วโลก
ประสานงาน ในระดับ ของภาคเอกชนซึ่งเรามี
และยังมีคนไทยรวมถึงชาวต่างชาติได้รับการผ่อนผันเดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นมาตรการผ่อนคลายต่างๆยังมีกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูง พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติระบุว่าการต่ออายุพรกฉุกเฉินครั้งนี้จะไม่ใช้มาตราเก้ามาห้ามการชุมนุมและจะไม่ห้ามออกนอกเคหสถานเพื่อให้มั่นใจว่าการขยายเวลาพรกฉุกเฉินมีเจตนาเพื่อป้องกันควบคุมโรค
เราไม่ได้เอามาตรามาตราเก้าออกนะครับ เพียงแต่เราไม่บังคับใช้ตามมาตราเก้าพรกฉุกเฉินมีหลายมาตรามาตราที่เราใช้มาตลอดคือใช้มาตราเก้า ในในที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้เราคือเราเราจะไม่ใช้ข้อกำหนดที่ปรากฏอยู่ในมาตราเก้าโดยเฉพาะเรื่องการห้ามการชุมนุม พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าจะชุมนุมได้โดยเสรีนะครับ ท่านจะชุมนุมท่านจะมีกิจกรรมทางการเมืองก็ต้องไปใช้กฎหมายปกติ เช่น พระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะก็ต้องไปว่าตามขบวนการที่ปรากฏในในกฎหมายปกติ เพียงแต่ว่าพรกฉุกเฉินคราวนี้จะไม่ได้ไม่ได้ห้าม เพราะว่าอยากจะตัดนัยยะทางการเมืองออกจากเรื่องการ ควบคุมการการแพร่เชื้อโควิดนั่นเองครับ
นอกจากนั้นศบคยังเห็นชอบกรณีการผ่อนคลายมาตรการระยะ หก เปิดให้ชาวต่างชาติ สี่ กลุ่มเดินทางเข้าประเทศไทย กำหนดแนวทางปฏิบัติต่างๆและต้องกักตัว สิบสี่ วัน มีเจ้าหน้าที่ติดตามในระหว่างที่อยู่ในไทย ซึ่งชาวต่างชาติ สี่ กลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่เข้ามาร่วมงานแสดงสินค้ากองถ่ายทำภาพยนตร์ กลุ่มที่เข้ารับบริการทางสุขภาพ เมื่อครบ สิบสี่ วันสามารถเดินทางท่องเที่ยวต่อได้และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ถือบัตร Thailand Elite Card นอกจากนี้ยังได้พิจารณาหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติสำหรับการนำแรงงานข้ามชาติ สาม สัญชาติ คือเมียนมา ลาว และกัมพูชาเข้ามาในประเทศ กลุ่มที่มีใบอนุญาตการทำงานและมีวีซ่าอยู่แล้ว ซึ่งต้องการกลับเข้ามาทำงานใหม่ หกหมื่นเก้าพัน สองร้อยสามสิบห้า คน และกลุ่มแรงงานที่ยังไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือไม่มีวีซ่า แต่ต้องการเข้ามา สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน รวมแล้วกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน เน้นกลุ่มก่อสร้างและอุตสาหกรรมอาหารซึ่งต้องกักตัว สิบสี่ วัน แต่เนื่องจากผู้ประกอบการเห็นว่าค่าใช้จ่ายกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้ต้องจ่ายเองมากถึง สองหมื่น บาทต่อแรงงานหนึ่งคนสูงเกินไปจึงเสนอให้หน่วยงานหรือบริษัทจัดพื้นที่ให้แรงงานกลุ่มนี้เข้ามากักตัวเอง โดยมีมาตรฐานทั้งจากกระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายความมั่นคง